ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้โชคดีที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ นี่คือดวงชะตาของคุณ นี่คือความโชคดีของคุณนะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่คุณจะได้รับภายใน สาม วัน เจ็ด วันนี้ ดวงชะตาของคุณจะมีอะไรดีๆ มีข่าวดี มีเซอร์ไพรส์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะมีดวงชะตาดี มีโชคลาภดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตคุณ เป็นไปได้เหลือเกินว่าภายใน สาม วัน เจ็ด วันนี้ คุณอาจจะได้รับเงินก้อนนะ อาจจะมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมา มีโอกาสได้เงินนะ ได้ทรัพย์สินนะ มีโอกาสที่จะมีโชคดีๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองนะ อาจจะได้โชคลาภนะ ได้ลาภลอยนะ หรืออาจจะมีโอกาสว่ามีคนเอาเงินเอาทองมาให้ หรือทำการค้าการขายธุรกิจอะไรก็ต้องบอกเลย เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกอง มีทองไหลมา มีโอกาสดีๆทางการเงิน หรือเงินที่รอคอยอยู่ มีโอกาสว่าจะได้รับภายใน สาม วัน เจ็ด วันนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยเลย เพราะแสดงว่า ดวงชะตาของคุณช่วงนี้มีโอกาสดึงดูดทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิต มีโอกาสว่าดวงชะตาจะร่ำรวย เออ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณต้องบอกเลยเงินไหลกองทองไหลมาเหมือนหิมะตอนนี้เลย หลั่งไหลไหลมาเทมาท่วมท้นท่วมท้นท่วมท้นรวย <laughs>